ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NokkaNik Channel มื้อนี้เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และตอนนี้เราอยู่ใกล้กับหน้าพระราชวัง พระราชวังโรยัลพาเลซเนาะอยู่แถวริเวอร์ไซด์เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศรอบๆเนาะงามๆว่ามันก็ใกล้ใกล้แลงละตะเว็นตกดินแล้วก็บ่มีแดดละอากาศดี อยู่ข้างหน้าเนาะมันจะเป็นลาน ลานกว้างเนาะแล้วก็สิมีคนหลายๆเขาเจ้ามา เขามาเล่นเนาะมาเบิ่งถ้าเบิ่งพลุตอนนี้ลมเนาะคนแฮงคนก็หลาย
จะฟังพูดกันแต่ได้ ไปแล้วเดี๋ยวเขา
ฮะ เอออยู่ใส่โค้กนะ ตอนนี้กำลังสิย่างไปหาซื้อโค้กเนาะจับ
ผมตั้งเลย
การรอบๆลมเด้ลมเย็นดีแซ่บบ่โค้กนะ <laughs> กินโค้ก ได้โค้กแก้วหนึ่ง
บ่กล้าเอาหลอดบ่กล้าใส่หลอด
มาให้เขากินเลย
มามาอั่นมาปูหนัง
มันน้ำปูนางถ่าเบิ่งผุมื้อแลงเด้แล้วค่อยกลับมา ตอนนี้ว่ากำลังจะพากันไปซื้อบักละหงเนาะ เท่าไหร่ละ
สามพัน
พันเนาะ ข้าวปุ้นมันกินนี่ เอาของคืนแม่ตุ้นปะอ่ะเอาของไปคืนเพิ่นจ่ายแล้วตัวโอเคขอบคุณไปวันนี้ไปซื้อตำบักหุ่งเนาะพี่นี่คือซื้อตำบักหุ่งบักละหงมันมีศาสตร์มาเนาะ
ลูกละห้องไม่มาโอน
ប្រាំពាន់
มีเสียมปัว
เอาครกหนึ่งเจ้า
ห้าพัน คกละห้าพัน
เออเอาครกหนึ่ง
ปิ้งมือ
มีที่นั่งไหม
เอ่อมามาเต็ดเอาหมาน
เอาสองหน่อย
มาเต็ด
ปีมันเต็ดปีมาเต็ดคือว่ามักเพกเนาะอันนี้เพิ่นจะ
หอมจังละอบ
ตำ
เอ้ยเรานั่งตรงนี้ก็ได้
อ๋อนั่งตรงนั้น
คุยหน้าบ้านเหรอ
ร้านนี้บ่มีศาสตร์ให้นางอะเพิ่นบ่มีศาสตร์ให้เจ้า
อันนี้ยอม
ចា
อ๋อ
ตำแซ่บๆเลย
អត់យកផ្អែមទេ
สกอร์
ออดโยปะแอมสกอตติ๊ก
ចឹងយកប្រែជូរ
อืม
เอาเอายังเอาเอาเยอะอยู่ในเงินเอาไว้กับเตงเลยก็ได้ต้องซิมมันนี่เดี๋ยวได้ไหมค่าตำโอ้ยเด็กน้อย
បងបើខ្ញុំតិចទិញ
ฮะ
โอ้ยขับรถชนคนเลย
เขาก็สิใส่มีใส่ผักนำเนาะ
เอาอย่างไอ้ตัวเล็กมัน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 ขับรถถอยหลัง
แล้วก็ใส่ปู แป้งนัวปาด
อืมน้ำตาล
น้ำตาลเออได้เลย
สกอร์โซ่
แล้วก็หมักถั่ว
อันนี้อันนี้ปลาร้า
อืมใส่กะปิได้ด้วยค่ะ
อืม
กะปิ
เขามีปูใส่ด้วยนะ
ใส่เขาเห็นอ่าเมื่อกี้ใส่ปูนำ
ใช่หอมมากเลยอ่ะหอมด้วย
แล้วก็ใส่หมกหุ่งเนาะใส่ใส่ผักบุ้งใส่ผัก
ใส่มะละกอใส่ผักบุ้ง
อืม
<laughs>
มะละกอแล้วก็
บ้านนี้ไม่มีผักกาดเพราะว่าเขาเอาผักใส่ไปด้วยแล้ว
อืมเขาจะบ่ใส่กินผักกับเนาะเพราะว่าใส่ไปเลย
อืม
បងញ៉ាំឥឡូវឯងខ្ញុំអត់មានថង់ជ្រងមានចាហ្នឹងហើយ
จ้ะ
จ้ะยงคุยนู้น
คุยอันนี้นะน้ำอ๋อน้ำมาแล้วมา
อะไรนะ
เสร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยวไม่รู้สิรสชาติเป็นยังไง
ยายคนนั้นมองแล้วเรามาซื้อบักละหุ่ง
อืม
กระอบกระอบ
กินแบบกะปิ
เขาปรุงปรุงเสร็จแล้วกะปิปลาร้า
ปลาร้า เออกับอ่ากะปิ ต้มใส่ปลาแดกเรียบร้อย เดี๋ยวไปนั่งกิน
มานี่เลยมาชิม
ปะ ระวัง ไป
นี่นั่งนี่ ไม้ตะเกียบ
อ่ะ
ไม้ตะเกียบ ไม้ตะเกียบอนามัย
อ่า
ภาษาไทย
อืม จะเรียกภาษาไทย มันตะเกียบ
มาเด้อกินตำบักหุ่งเขมร
จะได้รสชาติ
แซ่บอยู่
มีอีหยังแหน่อยู่ในนี้
กะหล่ำม่วง ถั่วฝักยาว หอมเปรย์ ผักบุ้ง
อืม
ปูดอง
ปูปูที่กินไปได้
มีมีมีมะเขือด้วย
เนาะ
แล้วที่เหลือก็จะเป็นเส้นเส้นเส้นมะละกอ
ตอนนี้กิน นกกัดชิมน้ำเนาะกินทั้งสองทั้งสองคน ผู้บถนัด มันใช่มันมาป้อน เลยครับพี่มวยแต่ว่าเพชรขนาดพริกบ้านนี่ เอาอันเด็กน้อยอันกิ้งกระดองกระแดงอยู่ค่ะเนาะ <laughs> นอนเกิดกิ้ง
ไปทิ้งไหนล่ะบัดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นึกเอออันนี้ใครเอาไป อันนั้นไปทิมเนาะมาละ เดี๋ยวตอนตอนนี้เขาจะพากลับโรงแรมเนาะ
อย่างผักไม้เหรอ ขนมหรืออะไรไม่รู้
จ้ะ ฝากกดติดตามช่อง NokkaNik Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนแหน่เด้อ